พี่ล็อกรถยังครับ พี่ลองเช็ครถอีกทีได้ไหมพี่ ลองเปิดเช็คดูครับ
เฮ้ย มันไม่ล็อกได้ด้วยเหรอ
มันเป็นการโจรกรรมแบบใหม่ครับ แล้วไงพี่แล้วรู้สึกไงบ้างตกใจเปล่า
ก็เพิ่งรู้ว่ามันแทรกสัญญาณกันได้ด้วยเหรอ
นี่คือเจ้าของรถยนต์ที่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังกดรีโมทล็อกรถคู่ใจแต่ไม่สามารถล็อกได้โดยทีมข่าว NBT News Focus ได้ทำการทดสอบแผนการโจรกรรมรถยนต์รูปแบบใหม่จากการปล่อยคลื่นแทรกสัญญาณจากรีโมทรถยนต์ทำให้เจ้าของรถยนต์เกิดอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันรู้สึกว่ามันแย่ถ้าเกิดเราเจออย่างนั้น นะคะ
ตกใจไหมพี่
ตกใจค่ะตกใจเพราะว่าไม่เคยเจออย่างนี้เหมือนกันนี่พอนี่เห็นต่อหน้านี่ยังรู้สึก น่าตกใจจริงๆนะเนี่ย
งง <laughs> มันล็อกแล้วมันไม่ล็อกอันตรายนะว่าน่ากลัว
ส่วนวิธีการโจรกรรมคนร้ายจะแอบซุ่มดักรอเหยื่อที่นำรถยนต์มาจอดตามลานจอดรถและเฝ้ารอจนมีผู้ขับรถยนต์มาจอดจากนั้นคนร้ายจะกดรีโมทรถยนต์ค้างไว้เพื่อปล่อยคลื่นสัญญาณรบกวนและแทรกคลื่นสัญญาณของเจ้าของรถขณะกดรีโมทล็อกรถยนต์ทำให้ไม่สามารถล็อกรถยนต์ได้ก่อนจะอาศัยจังหวะเจ้าของรถเดินออกห่างจากรถเข้าโจรกรรมทรัพย์สินภายในรถและโจรกรรมรถยนต์ไปทั้งคัน
สมมติว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถมาใช่ไหมครับรถคันนี้ปุ๊บก็จอดผมก็จะเริ่มทำการแจมโดยการส่งสัญญาณในตัวรีโมทผมเนี่ย นะครับปุ่มไหนก็ได้นะครับ 3-4 ปุ่มเนี้ยผมกดไปสักปุ่มหนึ่ง มันจะเกิดสัญญาณออกมา พอน้องคนนี้เขากดรีโมทของเขาเองปุ๊บ นะครับเห็นไหมว่าคลื่นมันซ้อนกันแล้ว อันนี้การแจมเกิดขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณรีโมทรถเขาเนี่ยถึงรถเขาไหมก็ถึงนะครับก็ถึงแต่รถเขาไม่ทำงาน เพราะรถมันฟังไม่รู้เรื่องว่าที่พี่ส่ง เป็นว่าอะไร รถก็ไม่ล็อก
แผนประทุษกรรมในรูปแบบนี้จะประสบผลสำเร็จได้ต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ2สิ่งคือคลื่นสัญญาณของนักโจรกรรมที่ปล่อยมามีความถี่ใกล้เคียงกับคลื่นสัญญาณของเจ้าของรถขณะที่กดล็อกรถยนต์และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้แผนประทุษกรรมในการก่อเหตุครั้งนี้สำเร็จผลคือความประมาทของเจ้าของรถเองที่คิดว่าล็อกรถแล้วเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ตกใจค่ะไม่เคยเจอ
ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีของนักโจรกรรมรถยนต์นะครับที่มีวิธีป้องกันง่ายๆเพียงแค่ปรับพฤติกรรมการล็อกรถของคุณครับ ความประมาทของเจ้าของรถกลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้นักโจรกรรมก่อเหตุได้สำเร็จและเพื่อเป็นการป้องกันทางเจ้าของรถจะต้องตรวจสอบประตูรถยนต์อีกครั้งว่าภายหลังกดล็อกรถด้วยรีโมทประตูล็อกหรือไม่เพียงแค่เสียเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นอาจทำให้คุณไม่ต้องสูญเสียรถคู่ใจของคุณไป
ทุกวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเมื่อกดรีโมทเสร็จแล้วนะครับก็ให้ดึงประตูดูสักครั้งหนึ่งแค่นั้นเองครับดึงประตูดูว่ามันล็อกหรือยังอันนั้นเป็นวิธีที่แบบตัวเราเองต้องเตือนสติตัวเราเองแล้ว
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าของรถยนต์เองคงเป็นเพียงการป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่วิธีการป้องกันการถูกโจรกรรมรถอย่างได้ผลที่สุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ทุกยี่ห้อเพื่อหาแนวทางป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ด้วยการกดคลื่นแทรกสัญญาณรวมถึงการสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการล็อกรถแบบป้องกันคลื่นแทรกเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าของรถยนต์ต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการโจรกรรมรถที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในขณะนี้และก่อนที่รถของคุณจะต้องตกเป็นเหยื่อคันต่อไป วิรชัย มั่นคงวิวัฒน์ NBT News Focus